มา ขอขบวนหนึ่งก่อนไปโรงเรียนนะครับ รถธรรมดาสองหนึ่งสองนะครับตะพานหินกรุงเทพ ตอนนี้ใส่ชุดพละนะครับ วันนี้ใส่ชุดพละนะครับเสื้อสีฟ้าเพราะอยู่สีฟ้านะครับ นี่นะครับผู้คนก็อาจจะขึ้นเยอะหน่อย ในช่วงเช้านะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะนั่งสองหนึ่งสองมากกว่าสองศูนย์สองนะครับ ขออีกขบวนหนึ่งนะครับก่อนไปโรงเรียน แล้วจะไปถ่ายอีกทีหนึ่งตอนขบวนรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า สี่ศูนย์แปดตามด้วยขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งนะครับของวันนี้ อ่า รอดูได้เลย ถ้าเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนใหม่นะครับที่เข้ามาช่องผม ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮาร์ทบีทรถไฟไทยด้วยนะครับ จะขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าคุณกดไลค์กดแชร์ให้ กดติดตามด้วยนะครับจะขอบคุณมาก มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับรถธรรมดาสองหนึ่งสอง ตะพานหินกรุงเทพนะครับ อัลสตอม สี่สี่หนึ่งเก้านะครับที่ทางขบวนสองหนึ่งหนึ่งมาเมื่อคืน ใช่นะครับ รถยามเช้านะครับขบวนนี้ นี่นะครับ ก็มีนักเรียนอาชีวะกับ
ที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสาร
นักเรียนที่อยู่ในนครสวรรค์ไปด้วยนะครับฮะ ก็เลยอาจจะขึ้นเยอะหน่อย
สถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้อง
นี่นะครับ สองหนึ่งสองตะพานหินกรุงเทพนะครับ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีนาดีเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่สองหนึ่งสอง
ดูป้ายนะครับตะพานหินกรุงเทพ ขออีกขบวนหนึ่งนะครับก่อนไปโรงเรียน
ปลายทางสถานีกรุงเทพ
นี่นะครับ
มีตัวโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย
คนก็จะขึ้นเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า
ท่านผู้โดยสารที่เป็นผู้โดยสารรถธรรมดาขบวนสองหนึ่งสอง
จะไปเรียนกันนะครับ มีนักเรียนอาชีวะไปด้วยฮะ ก็คืออาชีวะนครสวรรค์นะครับ
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านเพื่อจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็คนที่ไปทำงานในนครสวรรค์นะครับก็ต้องไปลงที่นครสวรรค์นะครับฮะ นี่นะครับผู้คนจะหายเกลี้ยงเลยใช่ไหม ฮะ ผู้คนหายเกลี้ยงเลยนะครับ นี่นะครับ รถธรรมดาสองหนึ่งสองตะพานหีกรุงเทพนะครับเป็นรถที่ว่าผมนั่งบ่อยสุดในชีวิต นั่งบ่อยสุดเพราะอะไรล่ะเพราะว่ารถคันนี้จะไปถึงรังสิตตอนห้าโมงเช้านะครับนะ ไปถึงรังสิตตอนห้าโมงแปดมั้งครับแล้วก็ออกตอนห้าโมงเก้าถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะหนูไปอีกรอบ อืม ฮะ ก็เลยจะนั่งขบวนนี้ประจำนะครับ ขบวนนี้ถามว่ามีดีอะไรไหมมีครับ ตรงที่ว่าจะไปเจอรถท้องถิ่นสี่ศูนย์หนึ่งก่อนแล้วก็หนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วก็ด่วนเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า เท่าที่ผมจำได้นะครับประสบการณ์เคยนั่งมา นั่งบ่อยฮะ นี่นะครับผู้คนจะหายเกลี้ยงเลย นี่นะครับสุดยอด เป็นผมนะผมจะนั่งตู้หนึ่งก็ได้นะครับไม่ผิดอะไร คือรถธรรมดาอย่างที่ผมบอกไปเมื่อคืนเนาะรถธรรมดารถท้องถิ่นชานเมืองเนี่ย สามประเภทนี้เขาจะไม่ระบุที่นั่งนะครับจะคุณคุณสามารถนั่งตรงไหนก็ได้แต่ถ้าเป็นในส่วนของรถเร็วด่วนหรือพิเศษเนี่ย เขาจะระบุที่นั่งมาเลยนะครับว่าคุณต้องนั่งตรงนี้นะตรงนั้นนะอะไรอย่างนี้นะครับนะ ได้เวลาออกครับ นาต้อมสี่สี่หนึ่งเก้าทางขบวนนะครับ ออกแล้วนะครับ รถยามเช้านะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
ไปถึงนครสวรรค์ตอนหกโมงห้าสิบแปดนะครับ และจะออกตอนเจ็ดโมงหนึ่งนาทีนะครับ
สถานีคลองปรากฏ ทับกฤช บึงบรเพ็ด ปากน้ำโพ และนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
รถคันนี้ก็เรียกว่าจอดทุกสถานีนะครับ ขอหนึ่งขบวนครับก่อนไปโรงเรียน ออกตามเวลานะครับ ไปจอดทีนึงที่คอปรากฏทับกิจบุงบาระเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์จนไปสิ้นสุดที่สถานีกรุงเทพนะครับ นี่นะครับ ตามเวลานะครับสุดยอด อาถ่ายบ่อยๆนะครับนะโอเคขอตัวไปลงคลิปกินข้าวแล้วไปโรงเรียนกันนะครับ แล้วไปโรงเรียนนะครับมาไปเจออีกทีหนึ่งตอนช่วงคืนกลางคืนนะครับในส่วนของรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งถึงด่วนห้าหนึ่งนะครับโอเคสวัสดีครับ